One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง Yureekoe Channel นะคะ วันนี้นะคะพี่พัสดุกองโตมาส่งนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าจะมีอะไรถือกรรไกรนะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเลย นะ คน ว่าเขาห่อแน่นหนามากทุกคนคือ โอ้โห คือ ตรงที่ถึง ตัดตรงไหนดีแกะเลยนะทุกคนนะ ตรงนี้ สั่งของมานะพัสดุ เราสั่งของมา โอ้ทุกคน มันแหนมาก ค่ะ โอ้ <coughs> ถ้างั้นเรามาเจาะถุงกันเลยดีกว่าทุกคน เพื่อ ไม่ช้าในวันนี้นะคะ น้อง ตัดกันเลยค่ะ ตัดไปเลยนะเราไม่ต้องห่วงถุงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันแน่นหนามาก มา มันขาดขาด กันมานะทุกคนนะ ไม่แน่ใจน่าจะขาดกันมานะ ว่าซ้ำกันไหม มีซ้ำกันไหมว่าซ้ำบ้างเนาะ ไม่แน่ใจ แต่ตอนที่สั่งจำได้ว่ามันมีของซ้ำด้วยนะคะ โอ้โห คือแน่นหนามากค่ะ ท่านผู้ชม นี่หนักมากนี่ทุกคน ต้องตัดก่อน ชับชับชับ ชับชับ โอ้โหทุกคนคือมันพัสดุเขาห่อแน่นหนามาก เลยมันทุกคน อุ้ยเราเห็นแล้ว นี่เราเห็นแล้ว อุ้ยมีน้อง ออกมาแล้วทุกคน ด้านนี้นะ ด้านนี้ยังไม่ตัด ฉันกลัวตัดโดนน้องมากเลยอะแก กลัวตัดโดนน้องอะ เย้แกะได้แล้วอันแรกเดี๋ยวมาดูกัน อันแรกคือเป็นน้องหมูสีลุงนะคะ นี่เยอะนะเนี่ย แล้วก็อันต่อไปอันนี้อ๋อมีสีแสดงว่าจะต้องแน่เลยจะมีผ้าห่มแน่เลย อันนี้เป็นหมอนผ้าห่มลายสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เอาไหนดีอันนี้ อันนี้คืออะโวคาโดสีฟ้านะคะ อันนี้น่าจะเป็นหมอนผ้าห่มเหมือนกันนะคะเป็นสีฟ้านะ อันนี้อะโวคาโดเหมือนกันนะคะอะโวคาโดเป็นสี น้ำตาลกับสีเนื้อนะทุกคนนะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลยดีกว่า ต่อไปเอาตัวไหนดีตัวที่หยิบง่ายๆก่อน เอาตัวนี้ละกัน อันนี้เป็นตัว กระต่าย ซึ่งหัวจะใหญ่กว่าตัวนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหมอนผ้าห่มเหมือนกันแล้วก็ยัดมือได้ด้วยสตรอเบอรี่ก็ยัดมือได้เหมือนกันนะคะนี่ แล้วก็เอาอันนี้ด้วย อันนี้คือหมอนผ้าห่มเป็น น้อง ตัว กระต่ายแล้วกันกระต่ายอยู่ในสับปะรดนะคะนี่ค่ะเป็นหมอนผ้าห่มนะ ต่อไป เริ่มหมดแล้วทุกคน ต่อไปก็จะเป็นหมอนผ้าห่มเหมือนกันเป็นสตรอเบอรี่เหมือนกันนะคะยัดมือได้ด้วยเหมือนกันนะ อันนี้ก็ยัดมือได้นะคะ โอ้น้องหมูนอนแล้วพี่หมูนอนแล้ว เก็บเอาคาโด ต่อไปเอาอันนี้ดีกว่า เป็นน้อง อันนี้นะคะจะเป็นน้อง กระต่ายสีเขียวอยู่ใน อะไรไม่รู้อะทุกคนแต่ อันนี้นะคะจะเป็นน้อง ตัวที่เรารีวิวไปเมื่อกี้นะคะอันนี้มีใบไม้ด้วยทุกคนลืมบอกไปว่าอันนี้ไม่ใช่กระต่ายนะคะมันคือแมวเพราะมันมีหนวดด้วยนี่มีหนวด นะคะ หนวดก็วางไว้นี่ ต่อไปทุกคนอันนี้มันมีใบไม้ด้วยนะคะ กับ กิ่งไม้ลืมบอกไปว่าอันนี้มันไม่ใช่กระต่ายมันคือแมวนะคะเพราะมันมีหนวดนะ แล้วก็อยู่ในสับปะรดนะคะทุกคน เป็นแมวที่อยู่ในสับปะรดอันนี้แมวที่อยู่ในอะโวคาโดไหมน่าจะใช่ ต่อไปอันนี้ ก็เหมือนกับเจ้าอีกตัวหนึ่งนะคะเมื่อกี้เนาะตั้งไว้ตรงนี้อันนี้ดูออกเลยเพราะมันคือกระต่ายเพราะมันมีฟันด้วยทุกคน มีหนวด แล้วก็อยู่ในสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้จะมี หูเป็นหูจับเวลาเรากินอย่างนี้นะให้แบบผ้าห่มมีมือด้วยนะคะนี่ ค่ะหมดแล้ว ก็เดี๋ยวจะมานับกันนะคะว่ามีกี่ตัวนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ทั้งหมด10ตัวนะคะเดี๋ยว มา รีวิว กันเลยอีกรอบนะคะถ้าตัวไหนมันซ้ำกันก็จะไม่รีวิวนะคะ อันนี้จะเป็นน้องหมูสีรุ้งนะคะอันนี้เหมือนเป็นหมอนผ้าห่มด้วยนะทุกคนอันนี้เป็นหมอนผ้าห่มด้วยลืมพูดอันนี้มี เห็นด้วยนะนี่ค่ะ นั่นแหละเป็นหมูสีรุ้ง วางไว้ อันนี้ก็จะเป็น หมอนนะคะ เป็น หมอนผ้าห่ม ลายสตรอเบอรี่นะคะมีหู เหมือนกันเลยเอาไว้จับนะคะ เหมือนจะเอาจับนะอันนี้จะเป็นอะโวคาโดนะคะอะโวคาโดมีสองสีนะคะจะมีสีน้ำตาลเนื้อกับสีน้ำเงินฟ้านะคะ ต่อไปเอาตัวนี้เลย นี่นะคะจะเป็นน้อง แมวที่อยู่ในสับปะรดนะคะอันนี้มีอันนี้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรหัวมันอะ ใบมันนะคะ จุ๊บให้น้องนั่ง ต่อไปอันนี้คือหมอนผ้าห่มนะคะทั้งหมด น่าจะเป็นหมอนผ้าห่มหมดเลยนะทุกคนนะอันนี้จะเป็นหมอนผ้าห่ม ลายกระต่ายนะคะมีโบด้วยนี่เลย แล้วก็เป็นตัวที่เล็กกว่าหัวนะคะ เป็นสีเทานะ ต่อไปเป็นน้อง กระต่าย ที่อยู่ในอะโวคาโดนะคะสีเขียว ต่อไป เป็นน้องสตรอเบอรี่นะคะจะมีกระต่าย อยู่ในสตรอเบอรี่นะจะเป็นเหมือนหูสตรอเบอรี่เขาเรียกว่าอะไรไปนะคะแล้วก็มันจะมีหูมีรูป หัวใจด้วยนะคะนี่ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ